ครับ
ข่าวดี
ครูครูใหญ่ยาวมีข่าวดี
ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
ข่าวดีอะไรครับผม
อันเจ้าทำใจดีๆเด้อ
ครับผม
อย่าช็อกได้พ่อ
ทำใจดีๆเดี๋ยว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 กล้อง
อย่าช็อก
อย่าอย่า
เจ้าของอยู่ไหนพ่อใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนะอย่าเพิ่ง
ฮะ
ครูครู
โอ้
ไหนแป๊บนึงยังไม่
ย
กล้องครูอยู่ไหน
ได้ตั้งกล้องรอแป๊บนึง
นี่นี่นี่
อ่ะมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงแป๊บนึงอู้
อ่ะ
ข่าวดีทั้งทีอ่ะจัด
น้ำเฮียน้ำเฮีย
เอาดิ
คลิปจัดคลิปหน่อย
อ่ะเอาเอาคลิปคือมันเป็นอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวสิ
แป๊บไหนแป๊บ
ผมเดี๋ยว
จะพาเจ้าของอยู่นี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
มามามาเล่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 าสู่กันฟังก่อน
อ่ะ
ครับผม
ว่าตอนตอนตอนอ่าตอนที่ผมทำ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
YouTube นะ
หันมาพี่
ครับ
เออ
พันหนึ่งพันแรกผมทำคลิปดีใจมาก
ครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม
แล้วหนึ่งหมื่นผมก็ทำคลิปดีใจแบบ คือมันเป็น
สุดขีด
อ่า มันเป็น
อารมณ์อารมณ์นี้เคยผ่านมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วหนึ่งแสนก็ทำคลิปแบบดีใจ
อ่า
ครับ
โอ้
ตอนนี้จะทำคลิปดีใจหนึ่งล้าน
ครับผม
รอ
แต่ว่ามีมีมีอยู่สองล้านแล้ว
รออยู่
อ่า
ดูปาก
ร้าน
ร้านร้านเอ่อร้านอยู่บนหัวแล้วก็อีกร้านหนึ่งอยู่ตรงโน้นไปถ่ายคลิปตรงไหนไม่รู้นะ
ร้านร้านตัวนี้ใช่ไหม
ร้านแดใช่ไหม
อืม
ร้านร้านกระไนกับร้านแด
ใช่แต่ตอนเนี้ย
อืม
ครับ
ข่าวดีผม
เออ
ครูใหญ่ยาวผ่าน
ครับ
ครับผม
อืม
มาหนึ่งพันแล้วแต่หนึ่งหมื่นยังไม่ผ่าน
โอ้
เหรอ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ครูตั้ง
ไปไหนเอารถออกก่อนเอารถออกก่อนนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออเออเอาเดี๋ยวก่อน
ไม่มารถไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นนู่นนู่น
อ๋อมาแล้ว
ไปไปจอดนู่นจอดนู่น
จำจำจำ
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนที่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 
ไป ไป นี่ก็ได้เอา
เออ
โอ้ระทึกมากเลยครับ
มันสะท้อนแสง
เออ
ไม่ผม
ครู
เออบอกเออ
ต้องนั่งใกล้ๆช่างพงครับ เพราะว่าช่างพงดึงผมขึ้นมา
อ่า
โอเค
จาก
เออเออ
หลุม
อ่าแบบนี้เลย
ดึงมาแต่ใส่
โอ้ดึงมาจากหลุม
ฮะ
ครูใหญ่ยาว
ดึงมาจากศรีสะเกษแล้วแหละ
เออ
คะรู
ดึงมาจาก
ครูใหญ่ยาว
ครับผม
ศรีสะเกษอืม
ครับผม
ตั้งใจฟัง
ครับ
ครับ
เออ
เลขที่ออก เลขที่ออก
โอ้หนึ่งหมื่นแล้ว
โอ
โอ้
้ย
ไหนอ่ะ
ใส่บาทนี่นะ
เจ้าของอยู่นี่อ่ะกล้องกล้องเจ้าของอยู่นี่นะฮะ
โอ้โหดูนะฮะเอฟซี
ไหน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 
กล้อง
นี่
ไหนไหนไหน
ใครน่ะ
นี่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 
ครับ
กล้องใครน่ะ
โอ
เอ่อกล้อง
โอ้
้มาเกะ
ไม่ได้กดติดตามเลยเนาะ
ขอเครื่องนี้ขอ
ครับผม
ไหนไหนไหน
ยินดีด้วย
โอ้
ติดตามแล้ว
ได้หนึ่ง
ไม่ได้
โอ้โห
หมื่นแล้ว
ติดตาม
ไหนไหนไหน
หนึ่งหมื่น
หนึ่ง
ไหนขออีกทีหนึ่ง
เลย
หมื่น
กระดิ่งไม่ดำ
กระดิ่งไม่ดำ
โอ
อ่า
้
อีพ่ออีพ่อ
หนึ่งหมื่นแล้ว
อีพ่อไปแปลงร่าง
โอ้โหดีใจ
โอ้ยพ่อ
มาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งเลยพ่อ
ด้วยนะคะอาจารย์
กินยังไงวันนี้
ขอบคุณเอฟ ซี นะครับผมพรุ่งนี้ผมสัญญาว่าผมจะแต่งชุดคาวบอย
จะลำ
ครับ
เอานึกว่าจะลำ
ฮะ
ไม่แต่งชุดคาวบอยที่ผมสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
สิ่งที่ผมชอบและ
เออ
อ
สิ่งที่ผมดีใจได้รับข่าวดี
ครับ
อืม
อ่า และสิ่งที่ผมชอบคือชอบแต่งกาย
พ่อใหญ่
ว้าวนี่ครับเอฟ
สบายไอ้สไตล์คาวบอย
ซี
ข้าวบ่อย
ครับผม
อืม
อืม
ใส่ทั้งวันเลยใช่ไหมพ่อ
มันพรุ่งนี้จะร้อนมาก
หายากนะที่ผู้ติดตามขึ้น
ใส่ทั้งวัน
อืม
สี่
เลย
เร็วขนาด
มือไหม
เนาะ ใช่
ผู้ติดตามขึ้นเร็วอย่างเงี้ยหายากนะ
ไปนู่นไปนู่น
ถ้าสี่วัน
ยากยากจริง
รถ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 
หมื่นฮะ
ได้ประมาณสามสิบคน
ๆเมื่อก่อน
ถ้าทำอยู่บ้านไหน
อ่า
โอ้เดี๋ยว
อ่า
อ่า
สามชามาสามชา
แย่งซีน
อ้าวนึกว่าใครนะเดี๋ยวค่อยมาฟังแถลงข่าวต่อนะฮะ
เอาปูนมาเอาปูนมา
เต็ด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 โอ้
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มามาฟังข่าวดีต่อ
อ่ะมามา
มาต่อ
นะฮะ
มามามา
มาต่อ
ที่ผมได้ก็ได้เพราะนั่นแหละ
เฟิร์นเฟิร์นถ่ายถ่ายอมเฟิร์นถ่าย
เพราะลุงพล
คนที่มาแย่งซีนหมดเป็นลุงพลป้าแตนนี่แหละ
เพราะเอฟ ซี
เนาะ
อืม
ถ้า
ครับผม
เมื่อกี้
ไม่มีคนคนนี้ ถ้าผมทำอยู่บ้าน
เฮาก็บ่เกิดได้พ่อ
ยังบ่ฮอดสองพันแถวบ้านนี้นะ
ค่ะ
เกิดย้อน
ครับ
เออ
เกิดย้อนลุงพล
แม่ลุงพล
เกิดยอนลุง
ครับ
ป้าแตน
พล
เออป้าแตน
ครับ
ครับ
จ้า
เฮาก็บ่ได้ลืม
ใช่
จ้า
แสดงว่าลุงกับ
บุญคุณเพิ่นเด้
จ้า
ลุงนี่เปรียบเสมือนว่าอันผู้ให้กำเนิด
แมน
ถูกถูกถูก
ใช่ใช่
เกิดเป็นเป็นช่องยูทูบนะ
เจ้าเจ้าอย่าว่าเจ้าอย่าว่าเจ้าเกิดย้อนข่อย
ผม
ทั่วสิลงข่อยได้
บ่ล่ะเจ้าเป็นคนดึงข่อยไปแล้วจะเป็นคนบอกข่าวข่อย
เออ เป็นเอฟซีลุงพลป้าแตนค่ะนะคะ จ้ะ
ครับ
อืม
ว่าลุงพลมากข่อยก็ตามไปฮอดพุ่น
ครับ
อืม
พอตามไปแล้วข่อยก็ตามมาฮอดพี่บาท
ถ้าผมบ่ไปพักอยู่
อืม
ต้อย
รีสอร์ทพอน่ะ
เรียบร้อยเลย
พ่อก็บ่ฮู้จัก
เหินทายอมแม่ทายอันนี้
มืดเติบ
ถ่ายอม
เฮ้ย
บ้านนี้ฮะก็ฮอดสองพันสองอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ทายอันนู้น เออ
ตอนนี้หมื่นแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกช่องเลยครับ
อืม
ขอบคุณ
ฮะ
ครับผม
เอา
นี่
เอา
ไม่หยังวะนี่
นี่เนี่ยไปไปทายลุงพลดีกว่าไปทายลุงพลดีกว่าไป
จอทั้งนั้นมีแล้ว
บอบอครับต้อง
ก็
โจทายน้อยทายหน่อย
ขอบคุณเอฟซี
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอบคุณช่อง YouTube ทุกช่องที่ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้
เฮ้ย อยู่สนุกเลิงโจ
ขอบคุณอุ้มอุ้มพล
ช่วยผม ผลักดันนะครับผม
ครับ
ให้ผมจนมีวันนี้ได้หนึ่งหมื่นที่สำคัญคือเจ้าที่นะครับ เจ้าของ
สถานที่
ทั้งหมดทั้งมวลคือลุงพลกับป้าแตน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งให้ผมเกิดได้วันนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับผม
อืมมีตัวตนแล้วพี่น้อง
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านเลย
ค่ะ
ใหญ่หลายมั้
ผมไม่ คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้ขนาดนี้ ผมคิดว่าผมมาอยู่ที่นี่ ผมได้สักสองพันก็พอ
อืม
ครับ
กลับบ้านไปจะได้เอาไปอวดเพื่อนว่ามาอยู่กับลุงพลได้
อืม
อันนี้แบบว่า
เพิ่มอีก
อื
อวดแบบ
อืม
ม
โอ้โห
อลังการใช่ไหมพ่อ
แห้งสิขี่คุยไงครับพอเข้าบ้าน
เจ้ากลับไปนี่เจ้าคือบ่แม่นอ้อมบ้านพุ่นบ่
โอ้
แล่นอ้อมบ้านพุ่นบ่
ได้เท่าไหร่คะ
บ่ให้เว้า
อีพ่อ
หนึ่งหมื่นแล้ว
หมื่นหนึ่งหมื่นแล้วครับ
และแล้ว
พ่อ
ถ่ายเลย
หนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นแล้ว
ลูกถ่ายนิกกี้เลย
ไม่ใช่ว่าพ่อจะกลับไปนี่แล้ว
หนึ่งหมื่น
เออ
ขี่มอ
ใน
ถ่ายเลยลูก
ไซค์เลาะบ้านเหรอพ่อ
สามสี่วัน
เดี๋ยวแล้วก็พูดด้วยพูดด้วย
มันมีเรื่องราวมันที่อยู่ที่นั่น เดี๋ยวผมจะไปทำแล้วก็ดู
นี่ถ่ายอยู่อยู่แต่
ติดตามคลิปผม
อืม
ผมจะทำให้ผมมีความสุขที่สุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอะไรหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ๆอย่างที่ผมไปเล่นได้หรือ
เออดูก่อน
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ออฟโรด
อืม
หรืออาจจะขี่รถหนังไปนอนกับเมียไม่เข้าบ้านเลยก็ได้
ค่ะ
เนาะก็คอยดูติดตามไปเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ผลักดันผม ขอบคุณช่อง YouTube ทุกช่อง
อ่าพ่อสวดมนต์พ่อ
โอ
คุณลุ้งคุณลุงนายคุณลุงได้ไหม
ยหน่อยได้บาทเนี่ยค่อยแห้งตาค่อยว่ามันจะได้ใส่แว่นสามสั้นคุณบ่ดี
<laughs>
อืม
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปท่องนะครับผมท่องตอนนี้ก็คงไม่ได้
ค่ะ อ่ายังไงก็ยินดี
ครับเป็น
ยินยินดีกับ
นะคะแล้วก็ดีใจ
มนต์
ช่องใหญ่
กับพ่อ
พิธีสำหรับ
ยาวเนาะ
หนึ่งหมื่น
อ่าอาจารย์นะ
พระฤาษี
subscribe
คะจ้ะ
ครับผม
นี่ค่ะอ้าว
ครับครับครับไปไปไปทั้ง
อ่ะเรียบร้อย
ไปทั้งคุณ
แสดงความยินดีจบนะฮะเราก็ไปดูงานของเราต่อนะฮะ
เรียกแล้วนะคะช่างพงเรียกแล้วนะ จ้ะนะคะ
ไปไปบาทดีนะ
ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย พี่น้อง พี่น้องนะเรียกแล้วนะฮะช่างพงเรียกนะฮะ
เอ่อช่องนะคะใหญ่ยาวเนาะ
ไม่สนใจนิกกี้เลยเหรอ
โอ้
แจ้งเกิดที่นี่เลยเนี่ยครับ ผมแจ้งเกิด YouTube อยู่ที่นี่เลย
นะเสือ
เนาะเอางี้ผมอยากจะไปทำเพื่อนะครับ เป็นการ
อืม
ถวายหรือว่าความงามความดีทำให้เอฟ
นี่นะคะแล้วแล้วนิกกี้ก็มานั่งกับเรานะทุกคนน่ารัก
ซีผม ครับเอาถือไว้ผมหน่อยน้องแอนนี่
ไปโดดตึ๊บ
อ่าโดดบ่ได้เดี๋ยวเก็บหัวโค้ย
เก็บหัวโอย
ได้ปะโอ้ยจะได้ได้ไหมเอาเอามาทางนี้เอาเพราะว่าผมทางนั้นอยู่ทางโน้นเอาได้ปะ
ได้ซัดเลย
อ้าวเป็นอย่างแล้วบ่านี่ โอ้ย
หาเล่นกี่ตมกับว่าบอกกัน้นะ
อ่ะ โอ ยช่างพงนะลื่นล้มนะฮะได้ขี้ตมแล้ว
ผมกว้าง ไปมารู้บาท
ใบนาทีเอ้ย
มัวแต่เบิร์นแน่มูเพิ่นมาแน่มา
ได้บ่ ได้บ่
เออเออ
เอามาอีกเอามาอีกโย
ถ่ายนิกกี้ออยกรุ๊ปไปถ่ายเนาะแม่ถ่ายเลยเออ
เอามาอีกเอามาอีกอย่ามาอีก
นี่
มันไก่ทออยู่แล้ว
ใหญ่
เอาขยับมาอีกเอา
ไก่แล้ว
ตอง
ขยับมาอีกเอา
ติดกับกระแทกนะ
เออ อีกนิดหนึ่งได้ อีกนิดหนึ่งได้
แล้วก็จะจอกคลิปไว้แม่
เออ บ้าเนี่ยเอาที่เหลือเราไปโน่นดีกว่าทีนี้นะ
โอ้หนึ่งใบก็เต็มแล้วนะคะ
เอาออกอีกหน่อย
หนึ่งใบก็เต็มแล้วนะคะสองใบนี้ไม่รู้จะเต็มไหมเนี่ยจะต้องทำการขุดตรงนั้นอีกหรือเปล่า
ขุดด้านข้างก็อีกได้หรอก
อืม
ได้ลูกเดียว
ได้ลูกเดียวจริง
โอ้ยลูกเดียวก็สิขี่ปันไดบุ กินมื้อละสามกระสอบผมบอกเขาก็ได้
เอฟซี
ๆเอาแล้วคุณลุงถึงกับกล้องหัวเราะ
ไม่
อาจารย์ใหญ่ยาวเลยนะตอนนี้
เต็ม เราก็เอาอะไรมาสูบหรือเราช่วยกันตักทหาร ที่ทำปุ๋ยอ่ะ
ฮะ
เอาทหารตักเอานะ
ทำแทนเลย
ไม่มีรถดูดซ่วมนะ
ทำไปเลยอ๋อก็โอยอ่ะเฟิร์นมันเริ่ม
ตอนตักเราก็ตั้งตาว่าขี้เราก้อนไหน
อืมก็โอยเวียเริ่มแล้วนะโอยแต่งสูนมีชุดตัวนี่เอามาให้เราก็ให้ลูกไป
ลูกเขาไม่เอา
โอ้ยเอาเถอะเนาะ
ต้องวัดลูกนี้แอดไน
ยังยังไม่คิด
เอา
เอาคิดคิด
เออ
คิดไม่อยู่
ไม่เราสามารถเอาออกมาอีกได้นะเนี่ยเพราะว่าด้านข้างเราออกเราออกแค่ศอกกว่าๆถอยไปเลย
เอาเตรียมโจ๊กมา
ฮะ
เตรียมโจ๊ก
อันนี้ก็แต้งนี่เลยนี่เอาถอยออกไปสิ
เขาเขาแต่งด้านข้างนี่ก่อนอันนี้ไปคุณก่อน
เออเอาเอาแต้งนี่ให้ได้เลยนี่แต้งหมองนี่ให้ได้เลยเหรอ
โจ๊กมักโจ๊ก
ต้องแต่งอีกจังน้อย
นี่ทั้งพี่เสือพี่
เอาออกไปเลยนี่นี่แต้งต้องแต้งนี่
แต่งอีกจังน้อย
เออ
แต่เขา
ว่าเจียมตัวนึงงามนะบเอาตัวนั้น
เอามันบ่งาม
นี่บอตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวงาม
เอาถอยถอยออกไปอีกคนลุงพลจะแจ้งทางพ้นก่อนบอก
แต่ง
เออเอาเอา
ทำคุณก่อน
อืม
แต่งแล้วเนาะ
นะคะลุงก็กำลังแต่งเพิ่มนะคะ เพราะว่าใส่ได้ถังเดียวเองขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ที พี ที พี สกินนะเจลานาเจลานาสี
เดี๋ยวฮอตจกจะลงบ้านนะ
เสื้อผูปริจิตนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะสนับสนุนสติกเกอร์นะคะสามารถสนับสนุนได้ในช่องทางนะคะ คลิปไลฟ์สดหรือคลิปนะคะจากก็เอ่อฟิเมียนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อ๋อไปตามพงเข้าไปเจ้าเลยยังน่าแห้งแข็งแรงน้อยน้อยน้อยนุ่มตุ้มเหลี่ยมนี่นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดี
อ้าวคนจะเข้าไปซอยนี่
เดี๋ยวให้เพิ่นพูดหมดก่อน
เออเนาะเป็นยังไอ้ปั๊มต้นตาลนั่นบอก
แม่
เออให้พ่อเอาทั้งนอกนี่ก่อนทั้งในแกนแกนลูกจะเอาดอกวันไปบ่ฮอดแกนอย่างเดียวที่ต้นตาลเลยแบบเดียวพ่อเฒ่ากับลูกเขยเลยพ่อเฒ่าก่อน
เอารถก่อนนะตั้งแต่มันแกนเด้
แล้วมื้อนี้ดีหน่อยเนาะมื้ออื่นเทพื้นบ่คันเทมื้อนี้นี่ย่านเอาศพคนไปส่งพุ่น
นี่ปูนมาเลยเทมันนี่เลย
เทมื้อนี้นะ
กามือกับลูกตั้ง
ไปขออนุญาตนั่งเบิ่งเด้อไปมรณภาพแม่ท่านข่อยไปส่ง
ตัวรูดคลิปไปแม่ซันเสื่อมทายทำไมคน
โอ้โอ้โอ้ต้องเทเลยเนาะเอาเอาเอาซอยกันได้เหรอ
อ่าคลิปนี้ก็จบลงที่เพียงเท่านี้นะครับ
พอลุงพลเอาไปเข้าไป
ขอบคุณทุกท่านรับชมแล้วก็ช่วยดูโฆษณานะครับ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee
ได้เลยได้ ได้ได้
Sea Buckthorn Plus Beta Glucan แล้วก็ ที พี โกโก้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก
มาพอไหม เจ้าให้ใจหึ่งหึ่งแล้ว